ไม่เลือกงานไม่ยากจน แซมส่งลูกชายทำงาน เจ็ดถึงสิบเอ็ด ไม่เลือกงานไม่ยากจน แห่ชื่นชม ถามสาขาไหน แซมส่งลูกชายทำงานถึงแม้จะเป็นทายาทคนดังแต่ก็ไม่สามารถนอนตีพุง อยู่เฉยๆ ได้สำหรับแมมโบ้ยุรการภมรมนตรีลูกชายสุดหล่อของแซมยุรนันท์ภมรมนตรีอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนักแสดงมากฝีมือ และเจ้าของธุรกิจหลายอย่างที่มีรายได้มากมายต่อปี และก่อนหน้านี้สร้างเสียงฮือฮามาแล้ว เมื่อแซมได้แชร์คลิปบรรยากาศพาลูกชายแมมโบ้ยุรการไปดูหนัง พร้อมส่งแคปชั่น ลูกชายพามาดูหนังฟรี แต่ที่อยากดูไม่ฟรี ห้าสิบห้า ก็ถือว่าเขาใจดีต่อผู้สูงอายุนะครับ สาเหตุที่ดูหนังฟรีเพราะได้รับสิทธิ์ผู้สูงอายุดูฟรีสำหรับผู้ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนั่นเอง และที่น่าตะลึงคือแซมอายุ หกสิบ แล้ว หรือเพราะว่าหน้าเด็กมาก ล่าสุดนี้ ยี่สิบ เมษายน หกหก แซมได้โพสต์คลิปวิดีโอลง ไอ จี อีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับข้อความว่า ไม่เกี่ยงงานไม่ไม่จากไหน พนักงานเจ็ดบอกลูกเสมอจะทำอะไรต้องทำให้จริง และรู้ให้จริง และมีความสุขกับสิ่งที่ทำ ในคลิปแซมบรรยายว่าได้พาลูกชายมาส่งที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ซึ่งแมมโบ้ลูกชาย แต่งตัวสวมชุดพนักงานของร้านสะดวกซื้อดังกล่าว เพื่อมาทำงานที่นี่ใครปลิดมีการหยอกล้อกับน้องๆพนักงานคนอื่น ที่เดินเข้ามาขอถ่ายรูป และร่วมเฟรมในคลิปดังกล่าว สำหรับโพสต์นี้มีผู้ที่ติดตาม ไอ จี เข้ามาแสดงข้อความชื่นชมจำนวนมาก รวมถึงเพื่อนดาราด้วยกันอย่างหมูพิมพกาที่เข้ามาถามว่า สาขาไหนคะ หน่อยบุษกรที่เข้ามาส่งไอคอนรูปยกนิ้วให้ เป็นตัวอย่างที่ดีมากค่ะเลี้ยงลูกดีมากค่ะขอชื่นชม นี่คือวัคซีนชั้นดีที่พ่อแม่ควรมอบให้ลูกค่ะหาขาไหนค่ะเปลี่ยนที่ซื้อประจำเลยค่ะเผื่อได้เจอคุณแซม เยี่ยมมากค่ะเพิ่งเคยเห็นลูกดาราเป็นพนักงานเซเว่นชื่นชมค่ะ เป็นต้น